ก็ส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้สนใจครับว่าว่าจะต้องอีกกี่ลูกอะไรเงี้ยถ้า ผมสนแค่ว่าผลงานของทีมอะไรเงี้ยมันเรามาครั้งนี้ในฐานะ เรามาป้องกันแชมป์อะไรเงี้ยผมผมไม่สนว่าแบบผมจะต้องยิงกี่ลูกอะไรเงี้ยถ้าถ้าทีมมันชนะแล้วได้แชมป์ผมว่าผม happy กว่า ครับก็ดีใจครับแต่ว่าสามลูกที่ยิงได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสามแต้มที่ได้มันสำคัญกว่า ก็อย่างที่บอกครับก็ก็ดีใจครับที่ยิงได้แต่ว่า นัดนัดเนี้ยสามแต้มมันสำคัญกว่าจริงๆเพราะว่าโอเคมันเป็นนัดแรกของทัวร์นาเมนต์ด้วยมันไม่ง่ายอยู่แล้ว ก็ก็ดีใจที่ทีมได้สามแต้ม ก็จริงๆแล้ว ความหมายกัปตันทีมในตอนนี้อะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วทีมชุดนี้ก็อยู่กันมาหลายปีแล้วผมว่า มันมันก็เหมือนแบบพี่ดูแลน้องอะไรเงี้ยโอเคกัปตันทีมก็ได้รับมอบหมายให้เป็นหน้าที่ไปแต่ว่าผมว่าด้วยความที่เราอยู่กันเป็นทีมเวิร์กอยู่กันเป็นพี่น้องอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันแทบจะแบบไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรมากไปกว่านั้น
เราคิดว่าถึงเวลาหรือยังครับที่จะได้แชมป์อีกครับหลังจากที่ชวนมาสองครั้ง
ก็เนี่ยครับพยายามอยู่ครับก็พยายามที่จะคว้าแชมป์ให้ได้ ทำครับ